สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนะคะ ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ของเยอะไปหมดเลย เจก็จะมาแนะนำ ให้กับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่เตรียมตัวจะเปิดร้านนะคะ ในสมัยก่อนก่อนที่เจจะมาเปิดเนี่ย เจเมื่อสัก 20 ปีที่แล้วอ่ะ มันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ ซึ่งตอนนั้นนะมีไม่เยอะ ก็จะมีแค่แบบปากกา สมุดโน้ตอะไรเงี้ยค่ะ เวลาแบบเขาจดออเดอร์ และสมัยเมื่อก่อนเจ๊นะ 20 ปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรหรอก โทรศัพท์ค่ะ แฟกซ์ค่ะ แฟกซ์ก็ต้องเป็นแฟกซ์แบบเครื่อง ที่ใช้กระดาษแฟกซ์กระดาษความร้อนแบบธรรมดาธรรมดาบ้านๆ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สมุดบัญชี ซึ่งตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่ก็ต้องมีเหมือนกันแหละค่ะ สมุดบัญชีจดรายรับรายจ่ายรายอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ที่มันเป็นส่วนตัวของเราเพื่อที่จะได้ดูผลการดำเนินงานแต่ละเดือนแต่ละวันว่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะบริหารเงินได้นะคะ แต่เด็กรุ่นใหม่บางทีอาจจะจดลงใน iPad อะไรก็แล้วแต่แต่เจ๊คน รุ่นนั้นน่ะเนาะก็เลยชินกับการที่จดอย่างนี้ แล้วบางทีเราก็ต้องเวลารับออเดอร์อย่างเงี้ยมันมีออเดอร์มาจากเดี๋ยวนี้มันมีจากใน iPad เพราะเราขายออนไลน์กันเยอะ มันก็จะดังตลอดตะลิงตะลิงตะลิงเจ๊ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องจดโน้ตจดอะไรมั่งแหละนะ มันจะโน้ตใน iPad เดี๋ยวเมมมันก็เต็มเดี๋ยวเราต้องซื้ออีก นี่ก็อาจจะมีPost-it แปะ ว่าต้องส่งอะไรใครยังไง หรือกระดาษโน้ตฉีกแปะอะไรเงี้ยนะคะกรรไกรอย่างเงี้ยไว้แบบซองจดหมายไว้ใส่บิลให้ลูกค้าไปในกล่องหรืออะไรยังไงกรรไกรก็ไว้ตัดของ แล้วก็พวกตายางนะคะ ตายางก็จะมีคำว่าแบบลงบัญชีแล้ว ลูกค้ารายนี้จ่ายแล้วสำหรับลูกร้านค้าที่แบบมีการปล่อยเงินเชื่ออะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะแบบลงบัญชีแล้ว หรือว่าบิลนี้เป็นเงินสด บิลนี้เขาจ่ายแล้วหรือยังอะไรเงี้ยโดยพื้นฐานนะคะ แล้วก็จะมีบิลเงินสด พวกนี้ก็จะมีอยู่ 3 ขนาด นี่คือเล็กสุดก็คือเบอร์ 4รองมาก็คือเบอร์ 3 ใหญ่ขึ้นมาก็เบอร์ 2 นี่ก็เป็นเบอร์ 1 ซึ่งอันนี้มันจะเป็นแบบธรรมดาไม่มีก๊อปปี้ในตัว ซึ่งเราก็จะเขียน ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีนามผู้ซื้อวันที่ที่อยู่เลขผู้เสียภาษีรายการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ เดี๋ยวนี้เราเป็นร้านที่ถูกต้องตามจดทะเบียนถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะต้องมีบินในนามของเราเอง ซึ่งเราต้องไปสั่งพิมพ์หรือว่าเราจะ ทำฟอร์มในนี้ก็ได้ในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ว่าฟอร์มร้านเราเป็นยังไงเราก็ปริ้นออกมาแล้วพวกนี้มันจะ run เลขที่ไป ซึ่งมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ส่วนบิลอย่างเงี้ยทางสรรพากรเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหนังสือหักรับรองหน้าที่จ่ายหักภาษีหน้าที่จ่าย แบบเวลาเราไปจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าขนส่งค่าบริการอะไรต่างๆเงี้ยเราก็จะหักตรงนี้ไว้ 1% ไว้เสียภาษีรายเดือนต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาไม่มีก๊อปปี้เราก็ต้องใส่กระดาษคาร์บอนเอง ส่วนอันนี้มีก๊อปปี้อยู่แล้วมันก็จะเขาก็จะมีกระดาษแข็งมาให้ เราก็จะ ชิ้นหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ฉีกให้ลูกค้าไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใบสำคัญจ่าย อาจจะเป็นเราจ่ายให้บุคคลหรือจ่ายให้อะไรเราเอาไว้เก็บเป็นหลักฐานว่าเราได้จ่ายเงินให้ใครไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นใบส่งของสำหรับที่เราส่งของให้ลูกค้าอย่างเดี๋ยวนี้แม่ค้าหันมาขายเบเกอรี่กันเยอะขึ้นเพราะแบบ ช่วงโควิดอะเนาะแล้วก็เอาขนมไปฝากวางที่นั่นที่นี่แล้วก็มีใบส่งของให้เขาไป อาจจะง่ายๆคือไม่ต้องซับซ้อนก็ใบส่งของรอบหลังแล้วก็มาเคลียร์แล้วก็ตัดเป็นบิลเงินสดให้เขาไปว่ารับของเท่านี้นะจ่ายเงินเท่านี้นะก็เป็นหลักฐานเสร็จแล้วเราก็ มาแม็กเย็บติดกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบชุดพวกเนี้ยแม่ค้ามันก็ต้องมีคือแม็กใส่แม็กที่ถอนลวดแม็กอะไรเงี้ยไว้แบบเอาเอกสารหลายๆอันมาประกบกันเวลาเรามีลูกหนี้หรืออะไรเยอะนี่ก็จะเป็นคลิปลวดเสียบ เนี่ยเจว่าคุ้ม500 ชิ้น110 บาท กับบางยี่ห้อ เท่าไหร่อ่ะ100 ชิ้น 70 บาทแต่เนี่ย500 ชิ้น คุ้มมากเลยนะคะกับกระป๋องก็ใส่กะปิต่อไปได้เนี่ยอย่างคลิปหนีบเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ย เนี่ย เอาไว้หนีบอาจจะแยกเป็นรายลูกค้านี่ลูกค้าราย30 วันลูกค้าราย15 วัน แยกไปได้เลยมันก็ควรจะมีมันจะทำให้ชีวิตในการทำงานง่ายขึ้นอีกเยอะแบ่งแยกอาจจะไม่ต้องใช้แฟ้มก็ได้ ปิดไม่ได้และสำคัญเดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์เนาะก็จะใช้ต้องใช้เราต้องมีกล่อง พัสดุประจำร้าน ไว้แพ็คให้ลูกค้า แต่ที่เอามานี่คือเป็นตัวอย่างนะคะจริงๆร้านเรามีแบบครบทุกเบอร์ทุกไซส์เลย เป็นอย่างนี้ แล้วก็นี่ OPP ปิดกล่องส่วนใหญ่จะใช้สีใสมากกว่านะคะเพราะว่า แปะแล้วมันก็สวยงามดีด้วย อันนี้ตัวนี้100 หลา ราคาปลีกที่ 35 บาท แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาเยอะยกลังทางร้านเราลดให้ได้อีกนะคะ ส่วนนี้ก็จะแปะ ระวังแตกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือตัวนี้มือจับ OP เวลาเราดึงปรื๊ดปรื๊ดอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเยอะ แต่ที่หยิบมานี่เป็นตัวพลาสติก 40 กว่าบาท แต่ถ้าตัวเป็นเหล็กก็มีราคาก็ไม่ได้หนีกันมาก ถ้าขี้เกียจซื้อทีละนิดทีละหน่อย นี่ก็มาเป็นเซตเลยค่ะ ก็มีทั้งลวดเย็บทั้งที่เจาะแล้วก็ที่ใส่สกอตเทป ถือว่าอาวุธครบอันเนี้ย ง่าย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้เทปใสแบบธรรมดา บ้านๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะกุ๊กกิ๊กคิกขุเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้มีเทปลายแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย for you thank you อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราติดไปอย่างเงี้ย น่ารักค่ะคนให้ก็แบบกิ้วก้าวเด็กๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบเด็กๆอะสั่งออนไลน์เยอะลูกเจสั่งออนไลน์เยอะเยอะ จะ776655สั่งได้ตลอดเวลา แนวนี้เจก็มาคร่าวๆอ๋อแล้วก็อย่าลืมนี่ iPad เราต้องหมั่นดูนะคะโทรศัพท์เราก็ต้องหมั่นดูว่าลูกค้า ถ้าเกิดเราขายออนไลน์ลูกค้า สั่งมาปุ๊บแชทมาปั๊บเราก็ต้องรีบตอบเพื่อที่ไม่ต้องเป็นการให้แบบลูกค้ามารอนานแล้วแบบเขาจะไปซื้อร้านอื่นได้ วันนี้เจ๊คิดว่าเจ๊ก็แนะนำไปโดยคร่าวๆพื้นฐานที่เราควรจะมีนะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ในช่วงนี้นะคะ มีอะไรก็เขียนคอมเมนต์ถามข้างล่างได้นะคะ จะมีแอดมินมาช่วยตอบนะคะแล้ววันนี้เจ๊ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ